สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับยุพา easyMom กันนอกสถานที่นะคะ อากาศดีดีเห็นข้างหลังไหมคะ ท้องฟ้าสีสีครามแต่ว่าสีเขียวอีกแล้วคงไม่ใช่เขียวนะคะ <laughs> แดดออกนะคะ วันนี้ easyMom ก็เลยกลับมาที่จากทำงานนะคะก็ยังไม่ไม่ถึงบ้านนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยแวะมาทำคลิปกันนั่งตากแดดสักพักนึงนะคะ แต่อย่างว่านะคะ ตากแดดอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องคือทาครีมกันแดดมาก่อนแล้วด้วยนะคะ อย่างจะขึ้นคอนเทนต์ไว้ให้เลยนะคะ คือครีมกันแดดของเราทั้งสามตัวนี้เองนะคะ ตัวแรกเลยก็คือเป็นเอ่อ Oil Control นะคะ คือเป็น ควบคุมความมันของเขานะคะ ไม่ให้หน้ามันระหว่างวันนะคะ อันนี้ตัว easyMom ก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอขึ้นให้ดูเนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ปกป้องฝ้านะคะ ก็จะมีไทเอ่ออะมิดอลอยู่ด้วยนะคะ คือตรงนี้ของเขานั่นเองนะคะเขาจะเขียนไว้เลยนะคะสองตัวนี้ใช้ดีมากทุกคนคือเอ่อทำไมถึงต้องใช้สองตัวนะคะ เพราะอีกคนนึงก็อีกคนนึง <laughs> อีกตัวหนึ่งดิฉันเป็นคนหน้ามันใช่ไหมคะ ก็เลยจะใช้ไอ้ควบคุมความมันนี่ก่อนทาก่อนนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวเอ่อปกป้องฝ้าป้องกันฝ้านี่นะคะ ก็เลยจะใช้ทีหลัง ก็ใช้สองตัวควบคู่กันไปเลยนะคะ เปลืองก็ไม่เป็นไรนะคะ ดีกว่าเออให้หน้าเราเกิดฝ้าขึ้นมาอีกนะคะ แต่แดดจ้ามากเลยวันนี้ต้องใส่หมวกมาปิดบังสักหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็คือถ้าใช้แล้วเนี่ยทุกคนแต่งหน้าหรือว่าเหงื่อออกอะไรเนี่ยเขาไม่ทิ้งคราบไว้เลยนะคะ เขาใช้ดีมากบอกตรงก็คือจะจะซื้อใช้เขาต่อนะคะ แต่อันเนี้ยที่ควบคุมความมันนี่คือจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็คืออยากให้สาวๆไปลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ เพราะว่าเวลาระหว่างวันหน้าเขาเวลาถึงจะแต่งหน้ามากเนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งคราบไม่ไหลเยิ้มนะคะ ทุกคนคือใช้ดีนะคะ นี่จะให้ให้ดูเนื้อนะคะ อันนี้เป็นของ เอ่อป้องกันฝ้านะคะ ก็จะให้ดูเนื้อ ว่าเป็นยังไงนะคะ เขาจะออกขาว ครีมนะคะ ทุกคน ขาวข้นๆออกสีครีมเลยล่ะค่ะ แล้วอันนี้เป็นตัวควบคุมความมันนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะออกขาว เห็นชัดไหมเอ่ย นี่เลยนะคะ สีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเกลี่ยง่ายมากทั้งสองตัวแล้วเนื้อบางเบามากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวเป็นที่ฝ้านี่ก็คือจะข้นมาหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็จะลงเป็นครีมกันแดด ควบคุมความมันก่อนนะคะทุกคน นี่เลย ถ้าตัวแรกซึมดีแล้วค่อยลงตัวที่สองนะคะ นี่เลยตัวที่สองของเราก็คือการปกป้อง เอ่อ ฝ้านั่นเองนะคะ ก็ห้าสิบเหมือนกันนะคะ ลงไปตัวที่สองเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะออกเหลืองๆนิดนึง ข้นกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สองขั้นตอนนะคะ กับการลงครีมกันแดดสองตัวนั่นเองนะคะ ตัวหนึ่งก็คือควบคุมความมัน แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือปกป้องฝ้าของเรานะคะ ที่easyMom ให้ทำให้ดูเนาะ ให้ทามือเลยเนาะ เพราะว่าตอนเช้าก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย ดิฉันก็จะทาแบบเนี้ยทุกวันเลยค่ะ สองตัว แล้วก็ระหว่างวันนี้ก็จะใช้นี่เลยของ Anessa นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็เอ่อ พี อาร์ ซี บวกเลยนะคะทุกคน อันนี้ใช้เติมระหว่างวันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากบ้านแต่งหน้าแล้วใช่ไหมคะ ก็คือจะใช้พวกเป็นครีมอย่างเงี้ยคงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไปทำให้เครื่องสำอางเราเลอะใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยจะต้องมาใช้เป็นตัวสเปรย์ตัวนี้แทนนะคะ อันนี้ตัวที่ฉันซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ เพราะว่าเอ่อที่นี่คือไปเดินหาแล้วมันหายากนะคะ ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้หมดเนี่ยก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปสั่งต่อนะคะ หรือไม่ใช่สั่งก็ไปซื้อตัวของของยูเซอรีนนี่มาใช้แทนนะคะ แต่อันนี้มันยังไม่หมดก็เลยต้องใช้ไปนะคะ เขาก็จะมีไอ้ลูกที่ให้ดันอยู่ในนี้ด้วยนะคะ คืออะไรอะเวลาเคาะแล้วอะมันจะได้กระจายตัวเต็มที่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะฉีดให้ดูนะคะ ถ้าใครสาวๆที่แต่งหน้าที่พกไประหว่างวันนี้ก็คือ ทุกถ้าใครมียี่ห้ออะไรก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าดิฉันมียี่ห้อนี้แล้วมันยังใช้ไม่หมดแล้วมันก็ใช้ดีนะคะ ก็เลยจะมาฉีดให้ดู ดูฟองทุกคน อื้อหือ ฉีดเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหมดครีมครีมกันแดด อืม เห็นไหมคะทุกคน มันง่ายสำหรับการแต่งหน้านะคะ ว่าเวลาเราไประหว่างวันถ้าแดดจัดมากๆ ที่เยอรมันนี่นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่า เห็นว่าอยู่ยุโรปแล้วอยู่ยุโรปแล้วจะไม่มีเอ่อ อากาศที่ร้อนเหมือนเมืองไทยอ่ะบางทีแต่ละปีนี่อย่างปีที่แล้วนี่ถึงสี่สิบองศาก็มีนะคะทุกคนแล้วร้อนแห้งไม่ได้ร้อนเหงื่อออกเหมือนเมืองไทยนะคะก็เลยเอ่อต้องมีพกพาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆนะคะถ้าอยากเอ่อให้ฝ้าหายเร็วนะคะก็ต้องใช้อันนี้ควบคู่กันไปด้วยเนาะแต่ว่าก็ต้องใช้ความอดทนนะคะว่าไม่ใช่จะใช้แค่ครีมกันแดดใช้ครีมอื่นที่มีแต่ทุกอย่างที่ easyMom ใช้ก็คือยังเป็นของยูเซอรินอยู่นะคะครีมชุดรักษาฝ้าทุกอย่างแล้วก็รวมมาถึง นี่เลยสองตัวนี้นะคะที่ใช้คู่กันมาตลอดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปหาซื้อกันได้นะคะตามเว็บไซต์ต่างๆแต่จะบอกไว้เลยนะคะแต่ละสถานที่จะขายราคาไม่เท่ากันนะคะถ้าใครหาซื้อทางไหนที่ถูกได้ก็จงไปติดตามซื้อกันนะคะโอเคค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่หน้าร้อนนี้จะมาถึงแล้วนะคะก็แดดก็เริ่มแรงแล้วนะคะที่เยอรมันถึงอากาศจะคิดว่าโอ้เพิ่งสิบกว่าองศาแต่แสงแดดมีทุกที่นะคะแล้วก็แสงไฟมีทุกที่นะคะสำหรับที่ทำงานนะคะที่บ้านหรือว่า อยู่บ้านตัวดิฉันก็ทานะคะจะออกหรือไม่ออกจากที่จากบ้านก็ช่างแต่ตัวดิฉันเองก็จะทาครีมกันแดดอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะคะ แต่เฉพาะเอ่อตอนเช้านะคะตอนเย็นเราก็ไม่ต้องทาเนาะเพราะว่ามันไม่มีแสงอาทิตย์แสงแดดที่ไหนมาโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ออกมานอกสถานที่กันนะคะเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะมารับแสงแดด ก็ป้องกันฝ้ากันด้วยนะคะทุกคนขอให้สาวๆทุกคนมีความสุขและก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะห่างไกลจากโรคภัยนะคะแล้วก็คือทิ้งระยะห่างใส่แมสล้างมือนะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ